I wanna dance
ครับไอ้เขียวยักษ์ครับ เมื่อวานมาดักกับพี่ลงทีหนึ่งแล้วครับโอ้โหวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้ครับยิงเป้าไม่นิ่งครับ หน้าไซโลกว่าน่าจะได้ครับ ตัวใหญ่ครับนี่เขียวยักษ์ครับ เดี๋ยวผมต้องลงไปเอาปลาครับอยู่ไกลครับโอ้โหดึง ครับ มันๆครับกับปืนกระบอกใหม่ ครับ นะครับ ไม่รอดครับนะครับดิ้นแล้วครับ บอกใหม่ครับมันๆครับ เจอครับ เขียวยักษ์ครับโอ้โห ตาใสๆเหมือนลูกแก้วเลยครับ นึกว่าจะไม่ได้แล้ววันนี้ ครับผม โดนแล้วครับอาจารย์ลงโดนแล้วครับตัวนี้ครับวิ่งไปวิ่งมาครับ มองหน้าครับหัวแตกอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูไซส์กันครับ ตอนนี้ประมาณกับ5 โมง 6 โมงแล้วครับ นี่ครับ ตรงไหนครับเห็นไหมครับ ซูมเข้าไปดูแป๊บหนึ่งครับ นะครับนี่ครับ ไซส์น่าใช้ได้ครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับเจ้าเขียวยักษ์ครับ นี่น่าไซส์ประมาณกิโลกว่าครับน่าจะได้ครับแต่ไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่เดี๋ยวลองไปชั่งดูที่บ้านนะ ตัวนี้ครับมาดัก ไปดูในยามเย็นครับ ที่ลุ่มแม่น้ำปิงครับ เลื้อยไปเลื้อยมาครับ ลองยิงสวนเข้าไปทีหนึ่ง ฟุกโดนหางอยู่ครับ โลนี่มีแน่นอนครับจะโลเท่าไหร่นะครับ ตัวใหญ่ใช้ได้เลยครับตัวสวยด้วยครับ แค่นี้ก่อนครับ